คำแรกที่เขาพูดกับหนูคือ พ่อมึงจะตายก็เรื่องของพ่อมึงสิ พ่อมึงไม่ใช่พ่อกู
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิด
ค่ะอยากจะให้ช่วยเกี่ยวกับไม่ให้เขาเข้ามายุ่งวุ่นวายอีกอะค่ะพอดีเขามาตามราวีตลอดเลย ค่ะแล้วก็มีการขโมยของไปพวก เสื้อผ้าและของใช้มีค่าค่ะ
อืมค่ะ เริ่มแรกเรารู้จักกับผู้ชายคนนี้ได้ยังไงอะคะ
ไปเที่ยวกันค่ะแล้วก็เจอเขา ใช่ค่ะ
รู้จักกันนานหรือยัง
รู้จักมาคบกันมา3 ปีแล้วค่ะ
อืม
แล้วช่วง3 ปีเนี่ยเริ่มมีปัญหาอะไรถึงขั้นทะเลาะทำร้ายร่างกายกันนะ
ก็มีปากเสียงเขาจะเป็นคนที่อารมณ์ร้อนค่ะ มีปัญหาก็คือเขาก็จะตีเราหรือทำร้ายเรามาตลอด
ส่วนใหญ่ทะเลาะกันเรื่อง
เรื่องเล็กๆน้อยๆอะค่ะเรื่องว่าอย่างเราจะออกไปเที่ยวข้างนอกหรือออกไปกินข้าวกับเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีปัญหาแล้วว่า ทำไมมึงต้องออกไปทำไมต้องออก มึงอยู่บ้านไม่ได้หรออย่างเงี้ยค่ะตัดสิทธิ์ความเป็นอิสระหมดทุกอย่าง
ความหึงหวงเนี่ยระหว่างเรากับเขาเนี่ยใครมีความหึงหวงมากกว่ากัน
เขาค่ะ
จะเป็นคน
คือถ้ามีคนทักมาหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบหึงหวงถึงขั้นทำร้ายร่างกายก็มี คุยกับเพื่อนก็คุยไม่ได้ก็จะบล็อกเพื่อนของเราทุกคน ว่าไม่ให้เราเจอไม่ให้เราคุย
และเห็นล่าสุดเนี่ยคือไปจับได้ว่าเขามีคนอื่นเหรอฮะหรือว่า
ใช่ค่ะจับมาได้ตลอดว่าเขามีคนอื่น จับมาได้ตลอดว่าเขามีคนอื่นมีใครอย่างเงี้ย หนูจับมาได้ตลอดเขาก็พูดได้แต่ว่า ให้หนูอ่ะอยู่ของหนูแล้วให้หนูอยู่สวยๆของหนูไป ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันมาปล่อยให้หนูอยู่คนเดียวมาตลอด ไม่เคยมาดูดำดูดีหนูเลยให้หนูใช้ชีวิตของหนูอยู่คนเดียวอย่างนี้มาตลอดจริงๆ
และเห็นว่าคนผู้หญิงคนล่าสุดเนี่ยคือเขาพาเข้าบ้านด้วย
ใช่ค่ะเขาพาเข้าบ้าน
แล้วเราไปอยู่ที่ไหนล่ะฮะ
หนูอ่ะอาศัยอยู่ที่ร้านรถมอไซค์แห่งหนึ่ง คือหนูอาศัยเพราะว่าหนูอ่ะก็ต้องมาช่วยเขาดูแลเรื่องหมา หนูก็เลยมาดูแลตรงนี้หนูก็เลยอาศัยอยู่ที่นั่นเลย แล้วหนูก็มีเหตุการณ์เคยเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทมีบุคคลอีกบุคคลหนึ่งเคยเข้ามาทำร้ายหนูยันในร้าน ซึ่งเป็นผู้หญิงของเขาเนี่ยแหละเคยเข้ามาทำร้ายหนูในร้าน หนูก็เลยคิดว่าตอนนั้นหนูก็เลยอยู่ไม่ได้แล้วหนูก็เลยต้องออกมาเช่าบ้านอยู่คือหนูอ่ะจะเป็นคนที่ไม่เคยตามเขา แต่ หลายๆครั้งที่หนูจับได้อ่ะเขาก็จะเป็นฝ่ายที่โป๊ะเองแล้วก็เป็นฝ่ายที่มีคนออกมาแฉเขาว่าอยู่กับคนนี้นะหนูก็จะรู้อย่างเงี้ยอยู่รู้ด้วยเหตุผลอย่างเงี้ยมาตลอด
แล้วเขาให้เหตุผลว่ายังไงคะ
เขาให้เหตุผลว่าเขาเป็นของเขาแบบเนี้ย
ให้เรารับ
ให้เรารับสภาพนี้ให้ได้
อืมเราพยายามจะเลิกไหมคะ
หนูพยายามจะเลิกค่ะหลายครั้งหนูพยายามที่จะเลิกหลายครั้ง
อืม
เพื่อนหนูเขาก็รู้เคยทำร้ายหนูต่อหน้าเพื่อนก็เคย แต่พอสักพักหนึ่งเขาก็จะกลับมาตามง้อเราอย่างเงี้ยมันก็เป็นแบบนี้ตลอด
ซึ่งทุกครั้งที่เราพยายามเลิกเขาไม่ยอม
ใช่ค่ะเขาจะไม่ยอมเลิกกับเรา เขาจะให้เหตุผลแค่ว่ากูยังรักมึงอยู่กูยังเลิกกับมึงไม่ได้
อย่างครั้งล่าสุดที่เขาไปทำร้ายเราจนบาดเจ็บขนาดเนี้ยมันเกิดขึ้นยังไงบ้าง
เกิดขึ้นที่ว่าหนูอ่ะไปงานวันเกิดเพื่อนที่ร้านเหล้าหนูก็อยากจะใช้ชีวิตปกติ หนูก็เลยลง story ตอนแรกหนูบอกว่าหนูลง story ว่าอยู่76แล้วเขาเหมือนทักมาว่า76หรอเจอกูแน่ หนูก็เลยอ่ะรีบย้ายจากร้าน ก็เลยบอกเพื่อนแล้วว่าเหมือนเขาจะตามมานะก็เลยรีบย้ายจากร้านไปอีกร้านนึง หนูก็ไม่คิดว่าเขาจะตามไปอีกร้านนึงแต่ผลปรากฏแล้วเขาก็ตามหนูไปอีกร้านนึงแต่หนูไม่เห็นตอนนั้นน่ะ หนูกำลังจะขึ้นรถกะว่าจะมาพักที่รถก่อนแล้วค่อยกลับบ้าน เขาก็มาดักรออยู่ตรงประตูรถเลย ใช่แล้วนี่หนูก็ทำอะไรไม่ได้เลยทีนี้เขาก็เจอหน้าหนูครั้งแรกเขาก็ตบหนูเลย
แล้วเพื่อนเพื่อนเราไม่มีใครเข้าไปช่วยเลย
คือตอนนั้นน่ะหนูบอกว่าไม่ต้องไปส่งหรอกเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว
ก็คือเราก็เลยอยู่คนเดียวตรงนั้น
ใช่ค่ะ
แล้วเห็นว่าเขามีข่มขู่ด้วยเรื่องเขามีเงินรู้จักคนใหญ่คนโต
ใช่ค่ะเขาจะข่มขู่หนูตลอดว่ามึงอยากจะทำอะไรวันเนี้ย มึงก็ทำเลยกูมีเงินกูทำอะไรก็ได้ถ้ามึงอยากจะสู้กับกูก็สู้ เพราะกูก็ดูดิว่ามึงกับกูอ่ะ ใครจะไปได้สุดกว่ากัน พ่อหนูไม่ไหวแล้วนะเหมือนอาการเขาจะแย่เลยคำแรกที่เขาพูดกับหนูคือพ่อมึงจะตายก็เรื่องของพ่อมึงสิพ่อมึงไม่ใช่พ่อกู
อืม
หนูโดนคำนี้มาหนูก็รู้สึกว่าหนูมันไม่ใช่สำหรับหนูแล้วอะมันกระทบจิตใจหนูมากอะแล้วเช้าวันต่อมาพ่อหนูก็เสียชีวิต
อืม จริงๆระหว่างคบกัน3 ปีอะเขาเคยพูดหมายถึงว่ามีข้อตกลงกันไหมว่าจะต้องคบแล้วจะต้องอยู่ในแบบไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าต้องอยู่ในแบบที่กูต้องการกูต้องการให้มึงอยู่แบบไหนมึงก็ต้องอยู่แบบนั้น
อืม ช่วงที่เราอยู่กับเขาก็คือไม่ได้ทำงานอะไรเลยก็คืออยู่กับเขาดูแลช่วยเขา
เขาไม่ให้หนูทำเลยค่ะ เขาไม่ให้หนูทำเลยค่ะ
เขาให้เงินเดือนไหม
ก็มีบ้างที่เขาให้ก็คือถ้าสมมติหมดทีไรอย่างเงี้ยเขาก็จะโอนให้หนู10,000 20,000บ้างเอาไว้ให้ใช้เอาไว้ให้ใช้จ่ายอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าถ้าตรงนี้ถ้าหนูไม่ได้จากเขาเลยอย่างเงี้ยหนูก็ไม่มีกินเหมือนกันหนูก็พูดเลยเพราะว่าอย่างหนูจะรับงานพริตตี้อย่างเงี้ย เขาก็จะทะเลาะกับหนูแล้วว่ามึงจะรับทำไมมึงเป็นกะหรี่เหรอถึงต้องรับ
อืม
เราอยู่กับไฮโซคนนี้มาเนี่ยเราได้อะไรบ้างเนี่ยได้บ้านได้3 ปีนี้ได้อะไรบ้าง
ไม่ได้เลยเลยค่ะ
อ้าวเขาไม่ให้เลยเหรอ
ไม่ค่ะได้แต่ความเสียใจไม่เคยได้อะไรจากเขาเลยมีที่เขาอะ ส่งรถให้ แต่ก็ไม่ได้เยอะค่ะพี่ก็เหมือนแบบเหมือนเราก็ทำงานแลกอยู่เพื่อแลกอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้แบบ ให้เป็นชิ้นเป็นอันให้เป็นอะไรอย่างงี้เลย
ดูแลครอบครัวเราไหมคะ
ไม่เลยค่ะ
อืม
ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ขี้เหนียวเหมือนกันค่ะ
อืม
แต่เขาไฮโซเลยนะเขาอยู่ในกลุ่ม
รถยนต์เขาคันเท่าไหร่ครับเนี่ย
อา
รถยนต์ตอนนี้คันละประมาณ 40-50 ล้านค่ะ
เขาทำงานอะไรนอกจาก เขาทำไอ้ร้านรถเนี่ยนะมันสามารถซื้อรถยนต์ได้ขนาดนี้เหรอ
อันเนี้ยหนูอยู่กับเขาอันนี้หนูไม่รู้จริงๆว่าเขาทำอะไรก่อนหน้านี้อันนี้หนูไม่รู้เลยแต่หนูรู้แค่ว่าเขาอะทำบิ๊กไบค์อย่างเดียว
มีธุรกิจผิดกฎหมายไหมคะ
อันนี้หนูไม่ทราบจริงๆค่ะ
3 ปีคือเขาไม่เคย
ไม่เคยบอกเลยค่ะเขาจะเป็นประเภทที่ลึกลับนิดนึงค่ะ เขาจะไม่ได้บอกเรื่องการเงินการอะไรอย่างเงี้ยให้เรารู้ ทุกอย่าง เขาจะบอกแค่ว่าเขาทำแค่บิ๊กไบค์ขายแค่บิ๊กไบค์แค่นั้น
สงสัย
ก็สงสัยแต่หนูก็ไม่กล้าพูดอะไรเยอะ
อืม
หนูก็ได้เยอะอยู่ว่าอยู่ในหน้าที่ของหนูอยู่ในส่วนของหนูเท่านั้นค่ะ ผู้หญิงมีประมาณ 5-6 คนค่ะ
อืม
ที่จับได้แล้วนอกนั้นก็จับไม่ได้ก็มีเยอะค่ะ
อืมแล้วที่เข้ามาทำร้ายเรา
เพราะ
ผู้หญิงที่เข้ามาทำร้ายเราคนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อืมนานหรือยังคะเหตุการณ์
ไม่นานค่ะวันที่เดือนมกราค่ะ ไอเดือนเมษาที่ผ่านมาค่ะ
เหมือนผู้หญิงคนนั้นก็เพิ่งมารู้ว่าเราอยู่ตรงไหนอยู่ที่นั่น
ไม่ค่ะเขาเป็นแม่ของลูกค่ะ
อ๋อ แปลว่าก็คือแม่ของลูกก็คือคนก่อนเรา
ใช่ค่ะ
แต่เขาหย่ากันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
เขาหย่าเรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วเขาบุกมาทำร้ายเราทำไมอะคะ
หนูก็ไม่ทราบว่าเขาบุกมาทำไมแต่เขาจอดรถปุ๊บเขาก็ถามหนูว่ามึงมองหน้ากูทำไม แล้วเขาก็เข้ามาซัดหนูเลยแล้วเขาก็พูดว่ามึงให้หนูนั่งลงซะกูมีปืนนะ
กับพี่ๆสื่อมวลชนไปแล้วว่าจะไม่ได้คืนดีกันคือพี่บอกได้เลยว่าพฤติกรรมแบบนี้คือถ้าผู้ชายเนี่ยมันได้ลงมือทำร้ายผู้หญิงแล้วเนี่ยมันไม่มีคำว่าเลิกทำ นะครับ มันจะมีแต่คำว่าแรงขึ้นนะพี่ต้อมนะ
ใช่ค่ะ
มีแต่คำว่าแรงขึ้นเรื่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆเพราะนั้น พี่บอกน้องเลย ถ้าพฤติกรรมเฮียแบบนี้เนี่ยเลิกเถอะไม่เกิดประโยชน์เอาอนาคตของเราเนี่ยไปทำให้มันสดใสกว่านี้เถอะครับยิ่งอยู่ก็ยิ่งถลำลึกไปเดี๋ยวพี่จะประสานท่านผู้กำกับโรงพักคูคตนะครับ จุดที่เกิดเหตุตรงที่น้องเขาอยู่ที่ถูกทำร้ายแล้วก็ ท่านผู้กำกับโรงพักโคกคามคือน้องเขาถูกทำร้ายหลายจุดนะครับโคกคามยังไม่ได้แจ้งความที่ไปทำร้ายเขาที่ร้านนะครับ ก็ดำเนินคดีทุกข้อกล่าวหาไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้วนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเขายังคงมีพฤติกรรมนะครับทำร้ายต่อเนื่องแบบนี้เนี่ยก็อย่างที่สัปดาห์ที่แล้วนะครับที่ผมเคยพาเคสหนึ่งที่เป็นพยาบาลไปร้องท่านบิ๊กโจ๊กนะครับท่านก็ให้พนักงานสอบสวนเนี่ยเพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราวให้เอาตัวไปฝากขังซึ่งก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ฝากถึงไฮโซท่านนี้ด้วยนะครับว่า คุณรู้อยู่แก่ใจว่าคุณทำอะไร นะคุณรู้อยู่แก่ใจว่าทรัพย์สินที่คุณได้มาได้มายังไงไม่ต้องให้ผมไปสาวอะไรกับคุณอยู่แล้ว เลิกยุ่งกับเขาซะ สงสารเขานะครับส่วนการได้มาของเงินคุณจะชอบหรือไม่ชอบยังไงเดี๋ยวนับจากนี้คงมีเจ้าที่ไปตรวจสอบอยู่แล้วแต่คุณรู้อยู่แก่ใจนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณยัง ไม่เลิกยุ่งกับเขาเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ขุดทุกอย่างขึ้นมานะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวส่วนคดีที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะประสานพนักงานสอบสวนประสานท่านผู้กำกับโรงพักเนี่ยให้ดำเนินคดีทุกข้อกล่าวหานะครับ
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิด